ที่บูธของ Great Wall Motor ในงาน Motor Expo 2021 นะคะ ต้องบอกเลยว่าเนื้อหอมสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าทาง Great Wall ปีนี้นะคะ ได้นำนี่เลย h a w a l Jolion นะคะ มาร่วมงาน Motor Expo ด้วยค่ะ
รถยนต์ SUV รุ่นล่าสุดจากแบรนด์ h a w a l เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปหมาดๆเลยนะคะ ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว มาพร้อมเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะค่ะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การขับขี่ที่สนุกสนาน โดยเฉพาะไฟหน้า LED เต็มรูปแบบ พร้อม Daytime Running Light ดีไซน์ล้ำสมัยอันเป็นเอกลักษณ์ พร้อมระบบ Welcome Light เมื่อปลดล็อก และไฟส่องสว่างหลังดับเครื่องยนต์ Follow Me Home ผสานกับการออกแบบภายในแบบ 360 องศา ภายใต้แนวคิด Future Intelligent Cockpit ด้วยพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวาง และอัดแน่นไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายและครบครัน All New h a w a l Jolion Hybrid ใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมสูงสุด 190 แรงม้า ระบบเกียร์แบบ DHT และเทคโนโลยีคันเร่งอัจฉริยะ Intelligent Single Pedal อีกทั้งนะคะยังสร้างขึ้นบน GWM Lemon Platform แพลตฟอร์ม modular อัจฉริยะ เช่นเดียวกับรถยนต์ All New Haval H6 Hybrid SUV อีกด้วย
อย่าลืมมาสัมผัสกับเจ้า h a w a l Jolion ในงาน Motor Expo 2021 1-12 ธันวาคมที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ